Home Buyer Hot Deal มาแล้วค่ะ วันนี้พามาดูของดีมีทีเด็ดอีกแล้ว เพราะว่าปกติถ้าเราพูดถึงทาวน์โฮมหรือว่าทาวน์เฮ้าส์เนี่ย คุณจะนึกถึงบ้านแถวนะ ที่เรียงกันเป็นพืดเลย วันนี้ค่ะ อยากให้คุณลืมภาพนั้นไปให้หมด เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ปรีชาราม 3 ถนนราษฎร์พัฒนาค่ะ มาดูทาวน์โฮมของเขาเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ยแหละ นอกจากการออกแบบดีไซน์ที่เป็นโมเดิร์นเข้ากับยุคสมัยแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ ผนังไม่ได้ติดกัน จะมีติดกันอยู่ด้านหลังนู่นแค่นั้นเอง ซึ่งแบบนี้นะมันจะได้ feeling ได้บรรยากาศการอยู่อาศัยที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันจะใกล้เคียงบ้านเดี่ยว คุณจะได้ความเงียบสงบ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นด้วย เข้ามาช่วย save ค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านได้อีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆ ในวันโอนนะคะ ค่าส่วนกลาง 1 ปีแรกก็ไม่ต้องจ่ายนะ ประกันมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ แล้วก็มีแอร์แถมให้ 4 เครื่อง ห้องนอนข้างบน 3 เครื่อง ห้องโถงข้างล่าง เย็นสบายเลยทีเดียว แล้วก็รวมถึง ใต้พื้นดินค่ะ ถังเก็บน้ำใต้ดิน 1,000 ลิตร พร้อมกับระบบท่อประปาสุขาภิบาลทำให้ไว้เสร็จเรียบร้อย รวมถึงท่อกำจัดปลวกที่อยู่ใต้ตัวบ้านด้วย โอ้โห อนาคต ถ้าคุณจะฉีดปลวกไม่ใช่เรื่องยาก เปิดจุกแล้วก็ฉีดลงไปได้สบายๆ แล้วก็ในส่วนของโรงรถที่ปูกระเบื้องสวยๆ ให้แบบนี้เลยนะคะ จอดรถได้ 2 คัน ก่อสร้างอยู่บนคานคอดิน เพราะฉะนั้นปัญหาโรงรถทรุดตัวในอนาคตเนี่ยไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วคุณดูแปลงที่ดินเนี่ย 7.8 เมตรนะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ที่ดินที่กว้างขึ้นเป็น 29 ตารางวาขึ้นไป ส่วนบริเวณโรงรถเนี่ย 5.7 เมตรค่ะ คุณดูสิ จอดรถปิกอัพได้สบาย 2 คัน สบายสบาย แล้วที่สำคัญนี่คือข้อดีของทาวน์โฮม feeling บ้านเดี่ยว เห็นไหม มีสวนพักผ่อนด้านข้างที่เป็นส่วนตัวแบบนี้ เฮ้ยมันได้คุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยที่ดีขึ้นมาก ๆ เลยนะ ส่วนในตัวบ้านนะคะ คุณทายสิ ทาวน์โฮมหลังนี้ 151 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันคือ 3 ห้องนอนกับ 3 ห้องน้ำ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแล้วคุณจะเห็นว่ามันสวย มันน่าอยู่ แล้วมันสบายแค่ไหน มาดูกัน ประตูให้เป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงขนาดใหญ่แบบนี้เลย โอ้โห ต้องย้ำนะคะว่านี่คือทาวน์โฮมของปรีชาราม 3 ถนนราษฎร์พัฒนา บรรยากาศคุณดูด้านในสิ มันโปร่งมันสบายมากๆ ทั้งประตูหน้าต่างที่อยู่โดยรอบด้านนี้รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ แล้วก็ความสูงของฝ้าเพดานค่ะ จัดไว้ให้ 3 เมตรเลยทีเดียว อยู่สบายจริงๆ เข้ามาแล้ว ไม่รู้สึกเลยว่านี่คือทาวน์โฮมแต่เหมือนบ้านที่น่าอยู่หลังหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ space ข้างล่างนะคะนี่คุณดู เป็น open space กว้างๆแบบนี้เลย ซึ่งอันนี้สะดวกสำหรับเวลาเข้ามาอยู่อาศัยจริง คุณจะสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ จัดฟังก์ชันพื้นที่ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น อย่างโซนด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ ก็เหมาะที่จะทำเป็น living แล้วก็เป็นโซนรับแขกไปในตัวเห็นไหมคะ วางโซฟาตัวใหญ่ๆ ยาวๆ ตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเป็น armchair ก็ได้ ตรงนี้เป็นโต๊ะกลาง แล้วก็ด้านนี้เนี่ยเห็นไหมเตรียมพื้นที่ไว้ให้ คุณสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้สวยๆเลยนะ แล้วก็จะมีส่วนของสายสัญญาณต่างๆ เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย เข้ามาด้านในค่ะ ต่อเนื่องกับพื้นที่ living ตรงนี้สามารถทำเป็นโต๊ะอาหารนะ 4 ที่นั่งกำลังสวยกำลังเหมาะเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ยังไม่พอ ด้านข้างค่ะ เห็นไหม เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่คุณอาจจะจัดให้เป็นส่วนของ living หรือว่าห้องนั่งเล่นของเด็กๆก็ได้ พื้นที่ทำงานส่วนตัวก็ได้ หน้าต่างทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย โปร่งมากๆ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของโต๊ะอาหารก็ยังมีพื้นที่เห็นไหม เตรียมไว้ให้เหมาะเจาะมากเลยสำหรับทำ pantry หรือว่าเคาน์เตอร์ครัว เตรียมอาหารเครื่องดื่มได้สบายๆค่ะ ระบบประปาสุขาภิบาลเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย รวมถึงนี่ มีตัวตัดไฟด้วยเพื่อความปลอดภัย ไฟช็อตตรงไหนปุ๊บเบรกเกอร์ตรงนี้ทำงานทันที โอ้โห อยู่ได้ปลอดภัยมากๆ แล้วส่วนด้านหลัง โอ้ไม่ธรรมดาค่ะ ความกว้างเนี่ย 3 เมตรนะคุณหลังบ้านตรงนี้เนี่ย นี่คือหลังบ้านค่ะคุณของทาวน์โฮมซึ่งคุณทำอะไรเพิ่มเติมได้เยอะเลย จะเป็นครัวไทยยกออกมาข้างนอกก็ได้ หรือว่าแบ่งพื้นที่เอาไว้จัดทำสวนหลังบ้านเพิ่มเติมอีกหน่อยก็ได้ มาดูกันต่อค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นห้องน้ำที่ มีส่วนของ shower เตรียมไว้ให้ด้วยนะ คุณแค่ใส่ฉากกั้นหรือว่าใช้ shower box เข้ามาติดตั้งก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลย แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนค่ะ โอ้โห บันไดเนี่ยโครงสร้างเป็นคอนกรีตนะคะ ส่วนตัว top เนี่ย เป็นไม้เนื้อแข็งลงสีสวยเข้มเลยทีเดียวแหละ ตรงนี้มีช่องแสงนะคะ รับแสงเข้ามาทำให้โถงบันไดเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้นเฮ้ยตัวบันไดเนี่ยกว้างด้วยนะ เดินขึ้นลงเนี่ยมันได้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อ่ะบนชั้น 2 บ้างค่ะ โอ้โห นี่ ceiling ยิ่งสูงขึ้นอีกนะ3เมตร20ทำให้ห้องข้างบนเนี่ยทุกๆห้องนอน 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำทุกห้องโปร่งหมดเลย ส่วนด้านหน้าแน่นอนค่ะ Master Bedroom ได้ความกว้างเต็ม 7.8 เมตร เพราะฉะนั้นการวางพื้นที่ใช้งานของคุณไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากเลย ตรงนี้เป็นส่วนนอนเห็นไหมคะ ระบบปลั๊กสวิตช์ต่างๆ เตรียมไว้ให้เนี่ย เตียง king size โต๊ะข้าง 2 ข้าง แล้วด้านนี้ถ้าคุณจะ built-in ชั้นวางทีวี หรือว่าวางโต๊ะทำงานก็ทำได้ แล้วก็ชอบความโปร่งของห้อง นอกจาก ceiling 3เมตร20 แล้วเนี่ย หน้าต่างทุกบานให้บานใหญ่พิเศษแบบนี้ค่ะ กระจกเขียวตัดแสงทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มที่ ขณะเดียวกันก็ช่วยกรองความร้อนด้วย แล้วก็เรื่องของสเปควัสดุเนี่ยคุณดู กรอบวงกบประตูหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมอบขาวนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ย เขาเทปูนลงไปด้วยนะ มันทำให้แข็งแรงมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมเข้ามาได้ดียิ่งขึ้นด้วยอ่ะทีนี้มาดูต่อด้านนี้เห็นไหมคะ เป็นสัดส่วนน่ะ คุณสามารถทำเป็น built-in walk-in closet ก็ได้ หรือว่าตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ๆ ตรงนี้ได้เลย การใช้งานมันสะดวกมาก ตรงนี้เป็นระเบียงที่สามารถออกไปยืนเล่นเปลี่ยนบรรยากาศได้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ทั้งส่วนของโซนแห้งแล้วก็ shower แยกชัดเจน ห้องน้ำส่วนกลางอยู่ตรงกลางนะคะ โอ้ ห้องกว้างใช้งานสะดวก วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยสวยงามเทียบเท่ากับ Master Bedroom เลย แล้วก็ยังมีความพิเศษนะ อยู่ที่ห้องนอนที่ 2 มาดูค่ะ ห้องนอนที่ 2 ห้องที่พิเศษ นอกจากความกว้าง ความโปร่ง แสงธรรมชาติเข้ามาความสูงของ ceiling แล้วเนี่ย ห้องนี้ มีระเบียงส่วนตัวค่ะคุณ นี่อยู่ด้านนี้ไง โอ้โห ระเบียงนี้กว้างด้วยนะเนี่ย คุณสามารถหาเก้าอี้สนามนะ มาจัดเป็นมุมนั่งเล่น outdoor ส่วนตัวได้เลย แล้วก็มองลงไปด้านล่าง ก็คือบริเวณสวนด้านข้างของบ้านเรา แล้วก็รวมถึงบริเวณที่จะเป็นที่กลับรถระหว่างบ้านแต่ละบล็อกนะคะ ที่นี่เขาทำเป็นสวนให้สวยๆแบบนี้เลย โอ้ มันยอดมาก แล้วก็ห้องนอนทุกห้องนะ จะบอกว่าได้ห้องที่กว้าง อย่างห้องนี้ก็สามารถวางเตียงใหญ่ได้ประมาณ 5 ฟุตเนี่ยลงตัวเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวมาดูห้องนอนที่ 3 นี่ค่ะ เห็นไหม ก็ยังกระทัดรัดแล้วก็สามารถอยู่ได้สบาย 3 ฟุตครึ่งกำลังลงตัวสำหรับห้องนี้นะคะ หรือว่าถ้าสมาชิกไม่เยอะคุณปรับเปลี่ยนประโยชน์การใช้งานได้สบายๆเลยนะ ทุกห้องมันได้ความโปร่งชอบตรงนี้นี่คือ แก้จุดด้อยของทาวน์โฮมได้เบ็ดเสร็จเลยนะ ทุกห้องในบ้านโปร่งแล้วก็สบาย ปรีชาราม 3 ถนนราษฎร์พัฒนานะคะ พัฒนาโครงการโดยปรีชากรุ๊ปจำกัดมหาชน ซึ่งชื่อนี้เนี่ยในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยาวนานมากกว่า 45 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของประสบการณ์ ความเป็นมืออาชีพ ความน่าเชื่อถือ อันนี้เนี่ยมีความสำคัญนะในการตัดสินใจเลือกซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง แล้วก็ที่นี่ระบบรักษาความปลอดภัยพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็ได้มาตรฐาน ลูกบ้านสามารถใช้เวลาว่างในวันพักผ่อนในพื้นที่ส่วนกลางได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ รวมถึง location ตำแหน่งของโครงการด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเดินทางสะดวกสบายนะ เพราะว่าด้านหน้าโครงการเนี่ยเป็นถนนใหญ่ 4 เลนค่ะ ถนนเคหะร่มเกล้า ซึ่งสามารถเดินทางเข้าออกได้จากหลากหลายเส้นทางมากๆ จากถนนร่มเกล้าก็ได้ จากถนนรามคำแหงผ่านทางถนนราชพัฒนาหรือว่าซอยมิสทีนก็ได้ บนถนนรามคำแหงตอนนี้ก็โอ้โห รถไฟฟ้าสายสีส้มกำลังก่อสร้างอยู่เลยทีเดียว อีกไม่กี่ปีมีรถไฟฟ้าให้เลือกใช้ด้วย แล้วก็รวมถึงด้านหลังค่ะ ถนนตัดใหม่กรุงเทพกรีฑาเคยใช้กันหรือยัง โอ้โห วิ่งฉิวมากๆเลย ไปเชื่อมต่อกับศรีนครินทร์ไปเชื่อมต่อกับทางด่วนขั้นที่ 2 รวมถึงบริเวณของลำสาลีได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็ว นอกจากนี้ก็ยังมีมอเตอร์เวย์ มีสนามบินสุวรรณภูมิ มีในส่วนของวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกด้วย เห็นไหม จะเดินทางไปไหนมาไหนเข้าเมืองหรือออกนอกเมืองสะดวกสบายทุกอย่าง แต่ที่สำคัญที่สุดจริงๆก็คือทาวน์โฮมของที่นี่ค่ะ ทาวน์โฮมสไตล์บ้านเดี่ยว คือเนี่ยดูสิ นี่คือบรรยากาศที่มันจะทำให้คุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยของคุณเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวแหละ แบบบ้านทาวน์โฮมที่นี่ปรีชานันท์นะคะ หน้ากว้าง 7.8 เมตร พื้นที่ใช้สอยในบ้าน 151 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถเนี่ย ฟังก์ชันบ้านเดี่ยวดีๆนี่เอง แต่คุณสามารถจับจองได้ซื้อได้ในราคาที่ย่อมเยามากกว่า เพราะว่าบ้านเดี่ยวในโซนนี้นะ ขี้หมูขี้หมาเนี่ยต้องมี 5-6 ล้านบาทขึ้นไปทั้งนั้น แต่ที่นี่ราคาอยู่ที่ 3,690,000 บาท อย่าเพิ่งร้องว้ายค่ะสำหรับทาวน์โฮม คุณต้องเข้ามาดูของจริง คุณจะได้เห็นบรรยากาศ เห็นการอยู่อาศัยที่มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็รวมถึงโปรโมชั่นด้วย save ค่าใช้จ่ายลงไปอีก ฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆในวันโอนนะคะ ค่าส่วนกลาง 1 ปีแรกไม่ต้องจ่าย ประกันมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟไม่ต้องเสีย แล้วก็เขาจะมีแอร์แถมให้ 4 เครื่อง มีถังเก็บน้ำใต้ดิน 1,000 ลิตร พร้อมเดินระบบท่อทางต่างๆ ไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็รวมถึงถ้าใครสนใจนะ เข้ามาลงทะเบียนกับทางโครงการจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้ รับส่วนลดพิเศษอีก 20,000 บาท ต้องรีบเข้ามาค่ะ เข้ามาดูอยากให้มาดูแล้วคุณจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้การอยู่ทาวน์โฮมเนี่ยมันสบายจริงๆ โดยเฉพาะที่ปรีชาราม 3 ถนนราษฎร์พัฒนา ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ